หรือขึ้นไลฟ์สดเนี่ย มันยังไม่ใช่คนดีเลย เอาคิดง่ายๆ แล้วคนที่ปิดหน้าเล่นเนี่ย คนที่ขึ้นไลฟ์ไม่เปิดหน้า ออกมาทำเป็นคำพูดดี มีมีหลัก มีหลักการ มีวิชาการอย่างเงี้ย ก็ไปคิดเอาเองว่ามันมันน่าเชื่อถือไหม เออ เราเราเป็น เอฟ ซี พอตอเนี่ย เราต้องมีความเฉลียวฉลาด เพราะเราอยู่มาหลายปี เรารู้แล้ว โอ้โห เรื่องไอซออย่างเงี้ยนะ เล่นกันมันเลยนะ เรื่องไอซอนะ <laughs> เล่นไม่แบ่งกูเลยอะไรเงี้ย เออ สวัสดีป้าสมรนะครับ ป้าสมรบะหมู่บ้านป้าสมรอยู่ฝั่งคลองเหรอ หรือฝั่งตรงข้าม มันพัดพัดสอนมันมีหลายหลายฝั่งนะ สวัสดีพี่นิตยาช็อปนะครับ เพราะนั้นน่ะ ให้ใช้ดุลพินิจนะครับ เออ อย่างไอไอสองจานข้าวหมา ผมก็ไม่รู้นะมันไปไลฟ์ตรงไหนอะไรตรงไหน นะ มันไปไลฟ์ตรงไหน อ่าถ้าเป็น เอฟ ซี รุ่นเก่าๆหลอกไม่ได้แล้ว ใช่ครับ เพราะว่าพวกเราโดนหลอกมาเยอะแล้ว <laughs> ใช่ไหมคุณณัฐมนต์นะหลอกกูไม่ได้แล้ว กูโดนมาเยอะแล้ว นะ ตั้งแต่พี่อ้วกนะนางฟ้าพี่อ้วกมาหลอกเราเนี่ยเออล่าสุดเนี่ย ก็คุณพุทธช่องแปดออกมาเผยแล้ว <laughs> เป็นไง โอ้ยลูกรัก ลูกรักกันเป็นแถว ทุกอย่างอ่ะเขาทำก็เพื่อผลประโยชน์นะเขาทำเพื่อผลประโยชน์ทั้งนั้นแหละนะครับ รวมทั้งผมด้วยแล้วกัน เออผมเอ้ยมึงก็ไม่มี แต่มันเป็นผลประโยชน์มาตามมาที่หลังนะครับแต่เราก็ยังอยู่ตรงนี้แหละไอ้เรื่องผลประโยชน์คือมันเรื่องคือผมเนี่ยพอหมดโควิดเนี่ยมันต้องเลือกระหว่างเลือกอาชีพ เพราะว่าตอนที่ผมตอนที่มีโควิดเนี่ย ตัวผมเองเนี่ย ตัวผมเองเนี่ย คือแม่งทำทัวร์เนี่ยมันจบเลยนะ ชีวิตแม่งจบเลยเรื่องทำทัวร์เนี่ยอ่า ตอนที่มีโควิด เพราะฉะนั้นเนี่ย พอโควิดหมดเนี่ย ผมก็ต้องกลับไปทำทัวร์เหมือนเดิมใช่ไหมแต่เผอิญผมได้ไปไลฟ์ขายเสื้อผ้าแล้วมันขายได้ ผมก็ต้องมานั่งคิดว่าผมเนี่ยจะกลับไปทำทัวร์หรือจะค้าขาย สวัสดีพี่รัฐครับ ผมก็ต้องกลับมาวางแผนตัวเองใหม่ เพราะว่าช่วงโควิดคือทุกอย่างแม่งเปลี่ยนหมด ผมก็ตัดสินใจว่ามาค้าขายดีกว่า เพราะว่าทำทัวร์เหนื่อย เหนื่อยกว่าเยอะ เหนื่อยกว่าเยอะ ไปทั้งวันทั้งคืน บางทีไปสามวัน ที่ไปกับลูกค้าเนี่ย คือคือผมทำทัวร์ผมไม่ได้ทำทัวร์เหมือนคุณอิสระ หรือเหมือนคุณเดี่ยวนะ <laughs> ผมทำทัวร์ต่างชาติไหมทำทัวร์ต่างชาติคืออะไร พาสวัสดีคุณลี่น้ำเขียวก็ <coughs> พานักท่องเที่ยวต่างชาติเที่ยว ก็คือพาไปหาค่าน้ำอ่ะ ไปสถานที่ท่องเที่ยวนะ นะครับ เออ นะ ผมทำทัวร์แบบนั้น เออบางทีอย่างเช่น ไอ้ที่ว่าไปหลายวันอ่ะ ยกตัวอย่างเช่นหน้าหนาว ไปเขาใหญ่ ไปเขาใหญ่บางทีไปค้างสาม สองคืนสามวัน อ๋อ พัดสองสองอยู่ฝั่งซ้ายมั้ง ถ้าจำไม่ผิดฝั่งตรงข้ามคลองนะ ไปบ่อย ไปตลาดใหญ่ๆอ่ะ ที่ตลาดอะไรอ่ะ ไปซื้อกับข้าวคุณหมวยบ่อย บางทีก็ไปตลาดนานาเจริญ หรือไม่ก็ตลาดในคลองสาม ไปสองตลาดนี้ ทำทัวร์กับต่างชาติ ถ้าช่วงบางทีไปพัทยาเนี่ย ไปสองวัน ไปหัวหินอย่างเงี้ย หัวหินนี่ก็ไปบ่อยนะ แต่หัวหินมันไม่มีอะไรเท่าไหร่ ก็ไปบ่อยอยู่ ไปนอนค้างหัวหิน ไปเขาใหญ่อย่างเงี้ย ไปนอนสองวันสามวันอะไรเงี้ยนะครับนะ ผม ผมทำทัวร์แบบนี้ พานักท่องเที่ยวเที่ยว แต่ตอนหลังมันงานแบบนี้มันก็ไม่ค่อยมีแล้วล่ะ มันก็จะเป็นงาน transfer ซะเยอะ transfer คือขับรถส่งลูกค้า แล้วแม่งเหนื่อยมากครับเหนื่อย สู้ขายของไม่ได้ ขายของเหนื่อยไหม มันก็เหนื่อย แต่ว่า แต่ว่ามันเหนื่อยแป๊บเดียว บ่ายๆเที่ยงๆเราก็กลับ เราก็เลิกแล้ว ไปเช้าหน่อยอะไรเงี้ย มันก็เป็นผลพลอยได้มาจาก จากตรงที่ทำ YouTube นะครับนะ ส่วนคนอื่นผมไม่รู้นะครับ นะ ผมไม่รู้ว่าคนเขา เขาได้ผลพลอยได้ตรงไหน เขาก็ได้จากการขึ้นมาด่าคนว่าคน การมา บางคนก็ทำตัวเหมือนนักวิชาการนะนะ นะ แต่ไม่ยอมเปิดหน้า ถ้าตราบใดที่ผมบอกให้นะ อยู่ในโลกโซเชียล ถ้าไม่เปิดหน้าออกมาเล่นเนี่ย ไม่เปิดหน้าเล่นเนี่ย มันไม่มีความน่าเชื่อถือหรอก ไม่ว่าใครนั่นน่ะ นะ เออ นะ ไม่ว่าใครทั้งนั้นแหละ สวัสดีหมวดบัวทองครับ สวัสดีคุณสิริพร ใช่ครับ คุณนิตยา ถ้าไม่เปิดหน้าเล่นน่ะ นะครับ เพราะว่าอะไร มัน กูก็ไม่รู้มึงเป็นใคร ใช่ไหม มึงนั่งพูดลอยๆมา พูดเหมือนกับ โอ้โห เหมือนดูดี ไอ้มึงใครวะ มึงคือไผ่ <laughs> ใช่ไหม เออ อย่างไอ้สองจานข้าวหมาเนี่ย มันก็ใครก็ไม่รู้ นะ พูดเหมือนหน้าดูดี คนดูดีเนี่ยนะ สวัสดี ขอบคุณมากครับ พี่รัตน์ สวัสดีคุณมาลี เออ ให้ ให้เปรียบเทียบอาจารย์พิรชัด เห็นไหม อาจารย์พิรชัดก็เป็นครูบาอาจารย์ เขาขึ้นไลฟ์เขาก็พูดในหลักวิชาการแล้วก็ให้ความรู้ด้วย ใช่ไหม เออ นะครับ เพราะฉะนั้นเนี่ย เพราะฉะนั้นเนี่ย เอฟ ซี จะดูหรือจะฟังใครเนี่ยให้เลือกนะให้ดูด้วย เฮ้ยไอ้เหี้ยนี่มันมาเจตนาเพื่ออะไร นะ มาเจตนาเพื่ออะไรนะครับ เราเราก็ไม่ได้ไปโจมตีมันหรอกนะเพียงแต่ว่า อันนี้เราก็มาเล่าสู่กันฟังเห็นแม่งมีประเด็นกันอยู่ ผมก็ไม่รู้แล้วประเด็นอะไรผมก็ไม่รู้เรื่อง <laughs> จันสีอะไรเนี่ยผมก็ไม่รู้เรื่องว่าเขามีประเด็นอะไรกันหรอก นะผมก็อันนี้ไม่เกี่ยวกับเราเราไม่ยุ่งนะเออพวกเราก็ไม่ต้องไปยุ่งอะไรนะครับปล่อยเขา แล้วเขาเขาทะเลาะกันเองด้วยนะเขาแยกวงกันวงแตก <laughs> เป็นเป็นลูกคู่กันมาตั้งนานสุดท้ายวงแตกนะ ก็ไม่รู้เรื่องอีกอ่ะก็คือไม่ได้ไปสนใจนะ ก็ไม่ได้แล้วก็ไม่ได้โกรธเคืองอะไรกับจันสีอะไรหรอกผมก็ไม่รู้นะ นู้นลามไปถึงพระอาจารย์ผล <laughs> เห็นนาทีพูดอยู่ เออสวัสดีพี่จินดาครับ นะ เดี๋ยวอาทิตย์นี้อาทิตย์นี้มีเซลล์ของนะเออมันมันไม่ใช่ เขาให้มาเขาให้มาเอามาเซลล์นะครับ คือของของที่บ้านเนี่ยไม่มีหรอก <laughs> ตอนเนี้ย ตอนเนี้ยนะ วงการค้าขายเนี่ยลำบากเหมือนกันนะ เอ่อพวกไลฟ์สดที่ประตูน้ำอ่ะ มี มีมีอย่างผมเท่านั้นแหละที่ที่ยังรอดปลอดภัยอยู่ <laughs> เพราะฐานลูกค้ามันคนละแบบกัน เออฐานลูกค้า คือถ้าไอ้พวกไลฟ์รับหิ้วอ่ะ ไลฟ์รับหิ้วเนี่ยไลฟ์สดรับหิ้วเนี่ยมันเป็นฐานลูกค้าคนทำงานครับเป็นวัยรุ่นเป็นคนทำงาน ซึ่งคนพวกเนี้ยมันกินเขากินเงินเดือนแล้วก็ คือทุกวันนี้ค่าครองชีพมันสูงเนี่ยค่าครองชีพคืออะไรก็คือค่าใช้จ่ายเราแหละสินค้าแม่งแพงขึ้น นะครับสินค้าแม่งแพงขึ้นค่าครองชีพสูง เพราะฉะนั้นคนที่เขาใช้เงินเขาก็ต้องใช้กันอย่างประหยัดและมัธยัสถ์นะครับ ซึ่งต่างจาก ลูกค้าของผม ลูกค้าของผมเนี่ย <laughs> เป็นลูกค้าสูงวัยหนึ่งซึ่งเกษียณสองเป็นคนมีเงินกันทั้งนั้นนะครับคนไม่มีเงินก็มีเงินเก็บ ถ้าเราขายของได้ราคาถูกเนี่ย ผมผมคิดแบบนี้เลยนะ ช่วงนี้จะเห็นว่าว่าผมไม่ขายของเนี่ยผมจะไม่มีไม่เอาของแพงขึ้นมาขายเลยผมไม่ไปขายตัวละสี่ห้าร้อยไม่เคยเห็นเลยลินนงลินินผมไม่ไปไลฟ์เลยเห็นไหม ลินินตัวละห้าร้อยเก้าสิบหกร้อยเนี่ยผมไม่ไปไลฟ์เลย กางเกงตัวละสี่ร้อยห้าสิบเห็นป่ะ มีคนถามเยอะ กางเกงยีนปักอะตัวละสี่ร้อยห้าสิบอะ